ครับก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ไม่ได้เจอกันเนาะวันนี้เป็นการเรียนออนไลน์แล้วกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่ต่อจากวันนั้นนะครับ ก็คือเรื่องของ ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ อ่ะเรามาพร้อมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย จริงๆแล้วถ้านักเรียนสังเกตรูปข้างบนนะครับ เป็นรูปนกที่ลักษณะคล้ายๆกันสามตัวนี้นะครับจริงๆแล้ว มันเป็นนกที่คนละสายพันธุ์กันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันมีความคล้ายคลึงกัน เนื่องจากว่าความหลากหลายทางชีวภาพจริงๆแล้วก็คือการที่ทำไมฮะชนิดพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตหลากหลาย อาจจะมาอยู่ร่วมกันณสถานที่ใดที่หนึ่งหรือระบบนิเวศใดระบบนิเวศหนึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของระบบนิเวศนักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่มาอยู่ด้วยกันมีลักษณะเหมือนกันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เราเรียกว่ากลุ่มประชากรจำได้ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลุ่มประชากรหลายๆกลุ่มมาอยู่ด้วยกันเช่นสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็จะเรียกว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิต ซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาอยู่กับเขาเรียกว่าระบบสิ่งแวดล้อมต่างๆทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมาอาศัยอยู่ร่วมกันเราจะเรียกมันว่าเป็นระบบนิเวศนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่หนูเคยเรียนกันไปตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ได้เจอครูนะครับทีนี้ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะแบ่งได้เป็นสามระดับก็คือหนึ่งในระดับที่เป็นเรื่องของพันธุกรรมนะฮะเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังทีละหัวข้อนะครับหัวข้อที่สองก็คือเรื่องของความหลากหลายในระดับชนิดของสิ่งแวดล้อมเอ่อโทษทีนะครับของสิ่งมีชีวิตนะครับแล้วก็หัวข้อที่สามคือความหลากหลายในระดับของระบบนิเวศนะครับอันนี้คือสามหัวข้อที่นักเรียนจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับ อ่านักเรียนมาดูเรื่องของความหลากหลายทางพันธุกรรมบ้างนะครับจริงๆแล้วในระบบนิเวศระบบนิเวศหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายชนิด แม้ในสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันก็ยังมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ทำให้เกิดสายพันธุ์ต่างๆกันนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นรากฐานที่สำคัญที่เอื้ออำนวยให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวได้นะครับจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการพัฒนาตนเองนะซึ่งทำให้เกิดมีความหลากหลายทางด้านของเผ่าพันธุ์นะจะสามารถทำให้สืบพันธุ์ต่อไปได้บางครั้ง สถานที่การดำรงชีวิตอาจจะไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตสิ่งมีชีวิตพวกนี้อาจจะต้องมีการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอยู่รอด ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูในภาพที่เป็น ลักษณะของทางขวามือนะเป็นเรื่องของระบบนิเวศในเรื่องของทะเลเห็นไหมหนูเห็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามีความหลากหลายไหมฮะนี่คือความหลากหลายทางพันธุกรรมต่างๆจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตพวกนี้จริงๆแล้วอาจจะเกิดมาจากบรรพบุรุษเดียวกันก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งรูปที่อยู่ตรงกลางแม้ม้าลายหรือว่าจะเป็นม้าเป็นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็คือสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะต้องมีการพัฒนาทางด้านของพันธุกรรมเพื่อที่จะทำให้มันสามารถอยู่ในสถานที่หรือที่ที่มันอาศัยอยู่ได้อย่างปลอดภัยและและสืบพันธุ์ต่อไปได้นะครับนักเรียนมาดูภาพนี้นะครับอ่านี่คือแสดงความหลากหลายของสายพันธุ์ในสไลด์นี้ทั้งหมดจะเป็น ผีเสื้อทั้งหมดเลยนักเรียนเห็นไหมฮะผีเสื้อที่มีความลักษณะที่คล้ายๆกันแต่แตกต่างกันในเรื่องของลวดลายและก็จริงๆแล้วผีเสื้อพวกนี้มีการดำรงชีวิตที่อยู่คนละที่กันนะฮะแล้วก็มีความหลากหลายต่างสายพันธุ์กันนะนี่คือเรื่องของการพัฒนาระบบสายพันธุ์นะครับแล้วก็อันนี้ไปดูนะนี่คือเรื่องของภาพของวัวใช่ไหมฮะวัวแต่ละตัวที่อาศัยหรือว่าอยู่ในสถานที่ต่างๆกันก็มีการวิวัฒนาตัวเองให้เกิดสามารถอยู่ในที่นั้นๆได้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายแล้วสิ่งมีชีวิตที่มีบรรพบุรุษเดียวกันก็จะมีความหลากหลายเกิดขึ้นนะครับในสายพันธุ์ของตัวเองนะฮะ อ่ะทีนี้เราจะเป็นถึงแม้ว่าจะเป็นทั้งสัตว์หรือแม้กระทั่งพืชเช่นภาพนี้จะเห็นชัดเจนที่สุดทั้งหมดที่ครูเอามาให้เนี่ยจะเป็นเรื่องของอ่าต้นกล้วยไม้เห็นไหมฮะลักษณะของต้นกล้วยไม้ที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์จริงๆแล้วเรื่องต้นกล้วยไม้เนี่ยเกิดจากฝีมือของมนุษย์ที่สามารถดัดแปลงพันธุกรรมให้มันเกิดความหลากหลายทางชีวภาพขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เรามีความชาญฉลาดนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะ อ่ะหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของความหลากหลายทางด้านของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์น้ำตัวอย่างเช่นปลาเห็นไหมฮะปลานี่ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาตัวเองทำให้สามารถอยู่ในที่หรือสถานที่ต่างๆได้ตัวอย่างเช่นปลานีโม่นะฮะปลานีโม่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสถานที่ที่อยู่ในทะเลใช่ไหมฮะซึ่งแบบอยู่ในต้นไม้ทะเลที่มีพิษแต่ว่าตัวมันมี สารแก้พิษของต้นนั้นทำให้สามารถอยู่ได้จริงๆแล้วเรื่องของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในสถานที่ต่างๆหรือว่าที่ดำรงดำรงชีวิตอยู่ในที่นั้นๆได้นะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าพันธุกรรมมีความหลากหลายถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ที่นักเรียนเคยดูไปอาจจะเป็นปลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดเป็นหลายสายพันธุ์หรือว่าจะเป็นวัวที่มีหลายสายพันธุ์จริงๆแล้วมันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมสาเหตุมาจากอะไรนะฮะนักเรียนมาดูสาเหตุแรกคือเกิดการ mutation หรือที่เรียกว่าการผ่าเหล่าการผ่าเหล่าคือการที่พ่อกับแม่มีลักษณะเหมือนกันผสมกันแต่ลูกที่เกิดขึ้นมามีลักษณะที่แตกต่างไปจากพ่อแม่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการ mutation นะฮะนี่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการผิดพลาดทางพันธุกรรมก็เป็นไปได้นะฮะหรือว่าข้อที่สองนะเป็นเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้พันธุ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความรู้ ทางวิชาวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถปรับปรุงพันธุ์ดีพันธุ์เด่นให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีได้นะครับนี่คือเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าในการอาศัยเพศเนี่ยอาจจะพูดย้อนอดีตไปถึงเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ ใช้การผสมพันธุ์แบบ cross section คือเรื่องของการมีลักษณะเด่นและด้อยมาผสมกันสุดท้ายแล้วเกิดลักษณะเด่นทั้งหมดในรุ่นลูกใช่ไหมฮะก็คือเมนเดลใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยพ่อและแม่มีลักษณะเด่นและด้อยต่างกันเพราะฉะนั้นลูกที่เกิดขึ้นเราสามารถที่จะ คาดการณ์ได้ว่าลูกจะเป็นลักษณะยังไงนะฮะอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่นะฮะปัจจุบันนี้ ถ้าเป็นต้นพืชหรืออย่างเงี้ยเราสามารถมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ใช่ไหมฮะหรือว่าจะเป็นสัตว์เราสามารถที่จะมีการผสมเทียมเช่นอะไรบ้างเช่นวัวไหมฮะเช่นวัวหรือแม้กระทั่งคนก็เช่นเดียวกันนะเราสามารถที่จะมีการเอ่อเลือกพันธุ์ดินพันธุ์เด่นพันธุ์ด้อยได้โดยการการโคลนการตัดต่อยีนหรือแม้กระทั่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเด็กหลอดแก้วใช่ไหมฮะหรือว่าการทำกิฟอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่สามารถเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่เราต้องการได้นั่นนี่ก็จะเป็น ทั้งหมดในเรื่องของความหลากหลายนะฮะทีนี้มาดูในเรื่องของความหลากหลายในระดับชนิดของสิ่งมีชีวิตนะฮะอาจจะเป็นจริงๆแล้วต้องเกริ่นนำก่อนว่าโลกของเรามีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านชนิดเลยทีเดียวนะฮะเพื่อความสะดวกในการศึกษาจึงมีการจัดแบ่งออกเป็นกลุ่มๆโดยในแต่ละกลุ่มที่มีการจัดเนี่ยจะเล็กลงไปตามลำดับจนถึงกลุ่มย่อยพื้นฐานที่ที่สุดในระบบจำแนกสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสปีชีส์นะถ้านักเรียนเรียนไประดับสูงขึ้นนักเรียนจะได้เรียนเรื่องนี้มากขึ้นนะฮะทีนี้ถามว่าสปีชีส์คืออะไรนะสปีชีส์ก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เป็นประชากรเดียวกันผสมพันธุ์กันแล้วได้ลูกหลานสืบทอดต่อไปตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นคนในชาติหรือแม้กระทั่งในโลกเนี่ยมีสปีชีส์เดียวกันก็คือโฮโมซาเปียนแม้โฮโมซาเปียนเนี่ยคือคนถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ต่างสายอาต่างสัญชาติกันแต่จริงๆแล้วทุกคนก็มีอะไรฮะมีบรรพบุรุษเดียวกันก็คือเป็นคนเหมือนกันแล้วก็มีการผสมแล้วก็มีการย้ายถิ่นที่อยู่ไปทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนทุกคนในโลกมีสปีชีส์เดียวกันนะนักเรียนนะก็คือโฮโมซาเปียนนั่นเองนะฮะ ทีนี้นักเรียนมาดูภาพนี้นะครับความแตกต่างของจำนวนสิ่งมีชีวิตและจำนวนประชากร เอ่อจริงๆแล้วในเรื่องที่เป็นธรรมชาติที่ครูเคยเล่าเกริ่นนำไปตั้งแต่ต้นต้นคาบถ้านักเรียนยังจำได้นะฮะก็คือเรื่องของการวิวัฒนาตัวเองทำให้เกิดการมีมีชีวิตอยู่รอดได้เขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาการแบบทีละเล็กละน้อยจนกระทั่งสามารถปรับตัวได้เช่นอะไรบ้างตัวอย่างเช่นนักเรียนดูในภาพข้างซ้ายมือนะฮะภาพซ้ายมือนี่ก็คือยีราฟเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่ายีราฟเนี่ยมีตัวใหญ่ตัวเล็กซึ่งจริงๆแล้วยีราฟกินอะไรฮะนักเรียน กินใบไม้ใช่ไหมกินใบไม้เป็นอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่สูงๆเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็ต้องมีการทำไมฮะพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองตัวสูงๆหรือคอยาวๆเพื่อที่จะได้กินใบไม้ที่อยู่สูงๆได้ทีนี้ถามว่าแล้วตัวที่ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง มันกินได้ไหมกินไม่ได้นะฮะสุดท้ายเป็นไงฮะสุดท้ายแล้วสิ่งมีชีวิตที่กินใบไม้สูงๆไม่ได้ยีราฟที่กินใบไม้สูงไม่ได้เนี่ยก็ตายไปแม้ก็จะเหลือแค่ยีราฟที่คอยาวและตัวสูงอันนี้คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองแบบทีละเล็กละน้อยสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ก็ตายไปหรือสูญพันธุ์ไปนั่นเองนะฮะ อ่ะอีกตัวนึงก็คือเรื่องของการคัดเลือกพันธุ์ตามธรรมชาตินะฮะจะคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีเหมาะสมกับการดำรงชีวิตเอาไว้จริงๆแล้วธรรมชาติเนี่ยมีการคัดเลือก สิ่งที่ดีและเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ถ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ไหนที่ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ หรือไม่เหมาะสมต่อสภาพภูมิอากาศสภาพแวดล้อมหรือสถานที่อยู่ในปัจจุบันนี้สิ่งมีชีวิตพวกนั้นก็จะเกิดการสูญพันธุ์หายไปเลยนะฮะตัวอย่างเช่นลักษณะของปากนกฟินไหมที่เหมาะสมกับการกินอาหารเราก็จะต้องดูเรื่องของการพัฒนาการสุดท้ายแล้ว สิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมที่สุดก็จะทำไมฮะจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะครับ อ่ามาพูดเรื่องของความหลากหลายของระบบนิเวศจริงๆแล้วอันนี้หนูเคยเรียนไปแล้วจำได้ไหมครับระบบนิเวศแต่ละระบบเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมายนะโดยมีสภาวะที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตแต่ละชนิดซึ่งแตกต่างกันแน่นอนแหละทีนี้ถามว่าเราสามารถแบ่งระบบนิเวศได้เป็นสี่ประเภทคืออะไรบ้างหนึ่งนะฮะระบบนิเวศน้ำจืด นะแล้วก็ระบบนิเวศในทะเลระบบนิเวศป่าชายเลนและ ระบบนิเวศป่าไม้นะนักเรียนดูภาพประกอบได้นะครับ อ่ะแล้วเรามาดูทีละอย่างกันแล้วกันทีนี้มาดูเรื่องแรกคือระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดเห็นไหมฮะนักเรียนดูจากภาพนะฮะนักเรียนจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือความสมบูรณ์ของธรรมชาติหรือระบบนิเวศถ้าเกิดว่านักเรียนยังจำได้นะฮะก็คือเรื่องของกลุ่มประชากรต่างๆมาอาศัยอยู่ด้วยกันเห็นไหมฮะเราจะพบว่าเกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมากมายในระบบนิเวศนั้นๆตัวอย่างเช่นระบบนิเวศนี้ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ก็คือใช้น้ำเป็นเกณฑ์แม้น้ำจืดน้ำจืดเราจะพบว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตก็คือพืชจะมีปริมาณที่ค่อนข้างมากเพื่ออะไรฮะเพื่อเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านะฮะผู้ล่าลำดับที่หนึ่งและสอง สามต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วธรรมชาติ ค่อนข้างจะสร้างมาที่สมบูรณ์แล้วนะนักเรียนก็เคยเรียนมาค่อนข้างจะเยอะแล้วเพราะฉะนั้นจริงแล้วนักเรียนจะพบว่าทุกที่ที่เป็นแหล่งธรรมชาติโดยที่ไม่ได้มีการทำลายจะพบว่าแหล่งธรรมชาติหรือระบบนิเวศที่นั้นๆจะเต็มไปด้วยต้นไม้เป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์เนี่ยจำนวนประปรายลงไปถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตตัวไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายเป็นผู้ล่ากินสัตว์เป็นอาหารก็จะมีปริมาณที่น้อยลงไปเรื่อยๆตามลำดับนั่นเองนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือระบบนิเวศในทะเลใช่ไหมฮะระบบนิเวศในทะเลจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายแค่เพียงใช้สถานที่ก็คือน้ำเค็มและน้ำจืดเป็นเกณฑ์เห็นไหมถ้าเกิดเป็นน้ำเค็มก็จะเราจะพบว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีการพัฒนาตนเองหรือมีการวิวัฒนาการตนเองให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในที่ที่มันอยู่ได้ไหมฮะสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็คือสัตว์น้ำสัตว์น้ำก็หายใจในน้ำได้ก็คือใช้เหงือกนั่นเองนะนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราพบหรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่อยู่ในทะเลก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำเค็มได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาสองระบบนิเวศมาเทียบกันเช่นน้ำจืดกับน้ำเค็มเราจะพบว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ไม่สามารถที่จะข้ามที่อยู่หรือข้ามระบบนิเวศของตัวมันเองได้คือไม่สามารถจับปลาน้ำเค็มไปเลี้ยงในน้ำจืดได้หรือจับปลาน้ำจืดไปเลี้ยงในปลาน้ำในน้ำเค็มได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ให้เรียนลองศึกษาดูนะฮะทีนี้ตัวหนึ่งก็คือระบบนิเวศป่าชายเลนนักเรียนจะพบว่าจริงๆแล้วป่าชายเลนคืออะไรป่าชายเลนก็คือระบบที่ มีรอยเชื่อมต่อระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็มใช่ไหมฮะซึ่งบริเวณนั้นจะมีความไม่สมบูรณ์ทางธรรมชาติคือไม่สามารถควบคุมปริมาณความเค็มของน้ำได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งน้ำ น้ำทะเลขึ้นใช่ไหมฮะน้ำทะเลขึ้นก็จะมีปริมาณน้ำทะเลมากกว่าน้ำจืดก็จะพบว่าพื้นที่บริเวณนั้นก็จะมีความเค็มนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อเวลาที่น้ำลงแม้น้ำลงก็จะมีปริมาณน้ำจืดที่มากกว่าทำให้บริเวณนั้นน้ำก็จะเป็นน้ำที่จืดมีมากกว่าที่เราเรียกว่าน้ำกร่อยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะต้องสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำหรือบางครั้งน้ำขึ้นก็ต้องอยู่ในน้ำได้บางครั้งน้ำลงก็ต้องทำไมฮะก็ต้องอยู่บนบนบกหรือบนชายเดนดินดินพวกนี้อยู่ได้ได้เล่นดูภาพนี้นะประกอบตัวอย่างเช่นต้นไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าต้นโกงกางเห็นไหมฮะก็จะมีลักษณะประมาณนี้เห็นไหมสามารถอยู่ในน้ำเค็มได้หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าปลานักเรียนรู้จักไหมว่าปลาตัวนี้คือปลาอะไร โอเคนะฮะอันนี้คือปลาปลาตีนนะฮะปลาตีนเนี่ยจริงๆแล้วมีครีบเห็นไหมฮะมีครีบแต่จริงๆแล้วครีบของมันถูกพัฒนาเพื่อที่ทำไมฮะสามารถเดินบนบนดินโคลนดินเลนได้ถ้าเกิดว่าวันเดียวหนึ่งน้ำแห้งนั่นเองนะหรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่สามารถเอาตัวรอดได้ตัวอย่างเช่นปูกล้ามดาบเห็นไหมในปูกล้ามดาบนี้มีกล้ามโตๆเนี่ยข้างเดียวนะอีกข้างหนึ่งไม่โต <laughs> ไม่โตนะอีกข้างหนึ่งมีกล้ามโตๆแค่ข้างข้างเดียวนะอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่านักเรียนสนใจที่อยากจะไปดูนะก็จริงๆแล้วที่จังหวัดเพชรบุรีก็มีนะมี ป่าชายเลนให้เรา ไปทัศนศึกษาได้นะครับอ่าเรามาดูนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือระบบนิเวศป่าไม้นะฮะเราจะพบว่าจริงๆแล้วป่าไม้ก็จะเป็นที่นักเรียนเคยเรียนไปเรื่องของอะไรฮะใช้ปริมาณน้ำฝนเป็นหลักใช่ไหมถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำฝนมากป่านั้นก็จะเป็นป่าดิบชื้นหรือเป็นป่าที่ทำไมฮะมีต้นไม้ขึ้นค่อนข้างจะหนาแน่นแล้วก็มีความหลากหลายในระบบนิเวศที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะแต่นักเรียนอย่าลืมนะฮะว่ายิ่งที่ไหนที่เป็นป่าที่สมบูรณ์มากมันก็จะเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ด้วยเพราะฉะนั้นอันตรายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้คือเรื่องของป่านะฮะเรื่องของระบบนิเวศที่เป็นป่า อ่ะทีนี้มาดูระบบนิเวศต่างๆของโลกบ้างจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นด้วยความที่โลกของเราเนี่ยมีความแตกต่างในเรื่องของสภาพภูมิอากาศหรือแม้กระทั่ง สภาพความเป็นอยู่ต่างๆเช่นทวีปแอฟริกาไหมฮะแอฟริกาเนี่ยคือทวีปที่มีความร้อนมากๆเพราะฉะนั้นบริเวณที่อยู่อาศัยนั้นก็จะเป็นทะเลทรายใช่ไหมฮะทะเลทรายนี้ก็จะถามว่าทะเลทรายมีสิ่งมีชีวิตไหมคำตอบคือมีมีสิ่งมีชีวิตแต่เพียงแค่ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลทรายจะต้องมีการทำไมฮะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในที่ที่ร้อนๆและ แห้งแล้งนะนี่คือแห้งแล้งก็คือทะเลทรายทวีปแอฟริกาเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะต้องดำรงชีวิตได้ถึงแม้ว่าจะมีน้ำไม่เพียงพอตัวอย่างเช่นอูฐนะฮะอูฐก็จริงๆแล้วอูฐเนี่ยมีอวัยวะที่สามารถเก็บน้ำได้ไว้บนหลังเขาเรียกว่าโหนกนะจริงๆแล้วตัวนี้ก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อในการดำรงชีวิตได้หรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่เกิดขึ้นในทะเลทรายก็ มีการลดรูปจากใบเปลี่ยนไปเป็นหนามนั่นเองนะอันนี้คือหนูเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมทีนี้หรือว่าจะเป็นป่าฝนเขตร้อนแถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมฮะลักษณะของมันก็จะเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเป็นต้นไม่ใหญ่มากเนื่องจากว่าแถบนั้นเป็นบริเวณที่เป็นแถบร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่จะขึ้นได้จะต้องเป็นต้นไม้ที่ทนต่อเลยฮะทนต่อความแห้งแล้งได้ หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า ออยู่ในทุ่งทุ่งสวรรณาในทวีปแอฟริกาก็เช่นเดียวกันนะสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะต้องทำไมฮะดำรงชีวิตอยู่ในสถานที่ที่เขาเรียกว่าแห้งแล้งแล้วก็อดอยากได้เพราะฉะนั้นทนหิวได้สิ่งมีชีวิตนี้ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการพัฒนาตัวเองของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยสำคัญมากนะฮะในการดำรงชีวิตถ้าพวกมันไม่สามารถที่จะพัฒนาตนเองเพื่ออยู่รอดได้ สิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็จะสูญพันธุ์หายไปนั่นเองนะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผลของความหลากหลายทางชีวภาพถามว่ามีข้อดีและข้อไม่ดีไหมคำตอบคือมีทั้งข้อดีและข้อเสียนักเรียนมาดูนะฮะผลที่มีต่อมนุษย์บ้างตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพจะมีประโยชน์ทำให้มนุษย์สามารถคัดเลือกสายพันธุ์พืชและสัตว์มาใช้ประโยชน์ตามความต้องการได้ <laughs> อย่างที่ครูเคยบอกไปนะจริงแล้วมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำลายนะฮะระบบนิเวศมากที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงแล้วเราเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงแล้วธรรมชาติถ้าให้ถูกต้องและสมดุลจริงๆธรรมชาติจะต้องสร้างพวกเราขึ้นมาให้น้อยๆแต่ความเป็นจริงแล้วมนุษย์เยอะไหมเยอะใช่ไหมฮะอ่ะผลที่มีต่อสัตว์และพืชทำให้สัตว์และพืชอยู่ร่วมกันในธรรมชาติอย่างสมดุลได้นะฮะก็คือแบบภาวะอิงอาศัยถ้าเรียนเคยเรียนไปแล้วจำได้ไหมฮะอะไรเป็นบวกเป็นลบนะฮะแล้วก็ภาวะปรสิตเห็นไหมปรสิตนี่คือเป็นบวกอย่างเดียวใช่ไหมฮะอ่ะอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรฮะเป็นลบเพราะฉะนั้นผลที่มีต่อสิ่งแวดล้อมความหลากหลายทางชีวภาพทำให้สิ่งแวดล้อมมีความสมดุลทั้งทางอากาศดินและทางน้ำนะฮะนี่ก็เป็นผลของความหลากหลายทางชีวภาพถามว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราอยู่ได้เพราะอะไรฮะคำตอบคืออยู่ได้เพราะมีความสมบูรณ์และมีความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองนักเรียนไม่สามารถที่จะกินหมูได้ทุกวันจริงไหมฮะนักเรียนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการกินอาหารไปเรื่อยๆตามความต้องการของเราเพราะฉะนั้นถามว่าประโยชน์ที่เกิดความหลากหลายของทางชีวภาพนี่ถามว่าดีไหมคำตอบคือดีนะฮะเราสามารถที่จะเลือกกินได้นั่นเองนะฮะ การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพก็มีอะไรบ้างเช่นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ทำการเกษตรแบบมุ่งเน้นการค้าบางครั้งเนี่ยเรา เราต้องการที่จะเพิ่มปริมาณผลผลิตทางการเกษตรบางชนิดทำไมฮะต้องการปริมาณมากๆเราก็อาจจะต้องใช้ในการเอ่อเช่นใช้ยาฆ่าแมลงในการปราบศัตรูพืชหรือสารตกค้างอะไรพวกนี้ก็จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในดินและในน้ำทำให้เกิดทำไมฮะเกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพไปนะฮะนี่ก็เป็นผลที่มนุษย์ทำลายนั่นเองฮะหรือแม้กระทั่งการเติบโตของประชากรและการกระจายตัวของประชากรทำให้เกิดการลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงซึ่งกระทบต่อความสมดุลของระบบนิเวศบางครั้งถ้าพูดถึงเรื่องป่านะฮะถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตที่มันอยู่ในป่าของมันอยู่แล้วมันจะค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวของมันเองนะธรรมชาติจะมีการสร้างและทำลาย เป็นปกติ แต่ถ้าเกิดว่าตราบใดที่มีประชากรหรือกลุ่มประชากรลุกล้ำเขาเรียกว่าในเรื่องของระบบนิเวศแตกต่างไปเนี่ยจริงๆแล้วระบบนิเวศพวกนี้อาจจะไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ได้อาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะเข้าไปอาศัยอยู่โดยปราศจากความต้องการหรือธรรมชาติไม่สมดุลเนี่ยจะทำให้เกิดการถูกทำลายนะทางชีวภาพนั่นเองนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการทำลายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของสัตว์นานาชนิด ตัวอย่างเช่นมนุษย์เรานะเอ่อต้องการที่จะได้ไม้ไปสร้างบ้านเราก็เข้าป่าไปตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าป่าไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในป่าก็อยู่ไม่ได้ก็ทำไมฮะก็ตายไปด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของการทำลายสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าทำลายถิ่นฐานที่อยู่นั่นเองนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือมีการนำทรัพยากรธรรมชาติไปใช้ประโยชน์มากเกินไปนะบางครั้งก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะฮะมีการสูญเสียทางชีวภาพตัวอย่างเช่นอะไรบ้างทรัพยากรธรรมชาติที่มนุษย์เราใช้เช่นถ่านหินน้ำมันใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ถึงแม้ว่าจะมีการรณรงค์ให้เลิกใช้ไปการหันไปใช้พลังงานทดแทนแต่ก็ยังเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้เป็นส่วนใหญ่อยู่ดีนะฮะอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการตักตวงผลประโยชน์จากชนิดพันธุ์ของพืชและสัตว์ป่านะฮะเพื่อผลประโยชน์ทางการค้าโดยการค้าขายสัตว์และพืชป่าแบบผิดกฎหมายบางครั้งเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหายากนั่นเองนะครับก็มีการค้าขายกันแบบผิดกฎหมายเช่นเอาไปเลี้ยงบ้างเอาไปกินบ้างสิ่งนี้จะทำให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพปัจจุบันนี้ก็มีการเขาเรียกว่ารณรงค์สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ใช่ไหมเราก็จะเรียกว่าสัตว์ป่าสงวนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำลายก็จะถูกจับใช่ไหมนักเรียนฮะแต่ถามว่าจริงๆยังมีอยู่ไหมปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนทำลายอยู่นะครับอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการนำเข้าชนิดพันธุ์ต่างถิ่นซึ่งมีผลกระทบต่อการทำลายสายพันธุ์ท้องถิ่นจริงๆแล้วนักเรียนอาจจะนึกไม่ถึงว่าสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเคยเลี้ยงอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่นักเรียนอาศัยอยู่ก็ได้ตัวอย่างเช่นนักเรียนเคยเลี้ยงปลาไหมฮะมีในตู้ปลาเนี่ยปีมีปลาตัวเล็กๆแล้วก็มีปลาดูด <laughs> บ้านครูเรียกปลาดูดนักเรียนเรียกปลาอะไรฮะก็คือปลาซ็อกเกอร์ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วปลาซ็อกเกอร์เนี่ยในขณะที่มันยังเด็กๆเนี่ยมันดูเป็นผู้รักษาก็คือทำไมฮะกินแค่ตะไคร่น้ำในตู้แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อใดที่มันโตขึ้นนะฮะมันจะกินปลาแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเอาปลาซ็อกเกอร์ไปปล่อยในแม่น้ำนะฮะมันก็จะกินปลาที่อยู่ในแม่น้ำซึ่งเป็นการทำลายนะทำลายระบบความหลากหลายทางชีวภาพได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปลาตัวนี้ถือว่าโตขึ้นไปแล้วเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเช่นมลพิษทางน้ำมลพิษทางอากาศและขยะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพเช่นกันนะฮะ นักเรียนมาดูนะฮะการเปลี่ยนแปลงภาวะเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมของโลกจริงๆแล้วอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเนี่ยถามว่าดีหรือไม่ดีนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นตามธรรมชาติมันก็คงจะดีใช่ไหมฮะแต่เพียงแค่ว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลกมันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากมนุษย์ของเรานะมีการทำไมฮะเอ่อมีการผลิตรถยนต์ไหมหรือการทำโรงงานอุตสาหกรรมทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์มากขึ้นเนี่ยทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิสูงขึ้นจริงๆแล้วพวกนี้ก็จะเป็นปัญหาเกิดขึ้นในถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ อยู่ในที่แถบขั้วโลกเนี่ยน้ำแข็งขั้วโลกก็จะละลายไปเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งความเป็นอยู่ของมนุษย์ในปัจจุบันเนี้ยนักเรียนจะพบว่าอากาศมันร้อนขึ้นเราก็ทำไมฮะอยู่ยากขึ้นนะฮะจริงๆแล้วหรือแม้กระทั่งในป่าเกิดภัยแล้งทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำก็ต้นไม้ก็เกิดเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาทำให้ทำไมฮะเกิดไฟไหม้ป่าได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการสูญเสียที่เป็นผลต่อไปเรื่อยๆนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะฮะด้านการตัดต่อหน่วยพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ จริงๆแล้วพวกนี้ก็จะเป็นการทำลายเขาเรียกนะเป็นการทำลายความหลากหลายทางชีวภาพทางอ้อมด้วยมนุษย์เรามีความสามารถที่จะสามารถปลูกพืช จี เอ็ม โอ ได้นักเรียนรู้จักไหมพืช จี เอ็ม โอ คืออะไรนะฮะพืช จี เอ็ม โอ คือพืชที่ตัดต่อพันธุกรรมตัวอย่างเช่นมันฝรั่งที่นักเรียนกินนะ เลนักเรียนเคยกินเลไหมจริงๆแล้วจะพบว่าจริงๆแล้วทำไมเลถึงแผ่นใหญ่มากอันนั้นก็คือเรื่องของมันฝรั่งที่ถูกเลี้ยงโดยการตัดต่อพันธุกรรมหรือที่เรียกว่า จี เอ็ม โอ นั่นเองจะทำให้ทำไมฮะสามารถได้ผลผลิตที่มากขึ้นนั่นเองนะหรือแม้กระทั่งพันธุวิศวกรรมศาสตร์ต่างๆก็จะทำให้เนี่ยทั้งหมดที่ว่ามาทั้งหมดในเรื่องของการทำลายชีวภาพนั่นจริงแล้วมนุษย์เราทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ เป็นฝีมือของมนุษย์เราทั้งหมดเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็ขอนะฮะแนะนำการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะฮะก็ฝาก ดูแลสุขภาพด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็ครูเชื่อนะว่าไม่น่าจะมีใครเป็นโควิดใช่ไหมแต่ก็รักษาสุขภาพให้ดีเก็บตัวด้วยพยายามไปไหนมาไหนก็พยายามใส่แมสด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมากเจอกันครั้งหน้านะครับ